สวัสดีครับเพื่อนๆ ว่าระทึกมาก ได้เจอคาบงู มันใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ลักษณะน่าจะเป็นงูเห่า ครับ แต่เป็นงูเห่าที่ตัวใหญ่มากเพราะคาบมันใหญ่จริงๆนะครับ นี่นะครับ เจอบริเวณใต้โต๊ะ ที่เรานั่งกินข้าวกลางวัน ใหญ่จริงครับ อยู่มาเป็นปีไม่เคยเจอ วันนี้เพิ่งมาเจอ แค่เห็นคาบก็ ระทึกแล้วครับ ถ้าเห็นตัวเป็นๆจะระทึกขนาดไหนนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ งูเห่า น่าจะเป็นงูเห่าไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาค้นดูตัวมันนะครับ ตอนนี้เรากำลังค้นหางูอยู่ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า นะครับ
ไล่กับกล้วยเนาะ ที่หัวมัน
ตอนนี้เราก็หางูอยู่
โตมึงลอกคราบงูเด้อนะ ถ้ามันมาลอกคราบอยู่นี่เด้อรถ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังค้นหางูอยู่นะครับ เจอหรือเปล่า ครับตอนนี้ เราได้เจอกับงูชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่งูเห่าตัวที่เราตามหานะครับ แต่ว่าเป็น งูงอด นะครับ ซึ่งเล็กกว่างูเห่า นะครับ นี่นะครับลักษณะของงูงอด เป็นงูไม่มีพิษนะครับ อยู่ใน ตระกูลเดียวกับ งูปีกแก้วนะครับ ลักษณะของมันท้องก็จะแดง นะครับ ด้านหลังก็จะลายนะครับ หัวก็ จะสั้นนะครับ เป็นงูไม่มีพิษนะครับ หลังจากที่เราตามหา งูเห่า ไทยกันมานานนะครับ แต่เราไม่เจอเรามาเจองูปีกแก้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็คงต้องปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินะครับ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องยุติ การตามหางูเห่าไทย ตัวที่เราเจอคาบอยู่นะครับ วันนี้ โอกาสหน้า ถ้าเจองูเห่าไทยตัวที่ตามหา ผมจะนำภาพ มาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ